เมื่อก่อนคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องใหม่ ไม่คนรู้จักหรอกก็เรียนหนังสือแล้วทำงานไปเรื่อยก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์ไปเรื่อยพอขณะที่มันใช้คอมพิวเตอร์มันก็เริ่มเห็นกำลังของคอมพิวเตอร์ สิ่งซึ่งมนุษย์ทำไม่ได้ คือการ sort นี่แหละ sort เรียงลำดับนี่แหละแค่นั้นก็มหัศจรรย์แล้วเราก็ได้รับรู้สิ่งอื่น ๆ ที่มันทำได้ด้วยในที่สุดก็เลยมาได้เข้าไปสัมผัสถึงตลาดหุ้นที่อังกฤษก็เริ่มสนใจว่าถ้าเราเอา apply เอาข้อมูลของตลาดหุ้นเนี่ยเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถแยกแยะอะไรได้เยอะเลย
อ๋อตอนนั้นตลาดหุ้นก็ยังไม่อยู่บนโลกคอมพิวเตอร์ โอ้โอเค
ตอนที่ทำนี่ก็จำได้ว่าโบรกเกอร์ต่างๆนานาของหุ้นเนี่ยเขามาดูกันตื่นเต้น ก็เอาข้อมูลมารวมทดลองดูแล้วลองมาดูว่าเอาทำอะไรได้บ้าง
แล้วทำอะไรได้บ้างคะช่วงนั้น
ก็เริ่มต้นเลยก็เอามาเรียงกันเป็นชาร์ตแล้วก็ลองทำ moving average เป็นเทรนด์
ค่ะ
แล้วก็เห็นชัดเจนว่าถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยมันขึ้น ถ้าอยู่ข้างล่างมันลง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำสามารถพอขึ้นไปตัดขึ้นข้างบนเราซื้อ พอตัดลงข้างล่างเราขายก็น่าจะได้เงิน ง่ายๆแค่นั้นเอง แล้วก็ทำเป็นระบบขึ้นมา
คำเตือน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้